สวัสดีค่ะมาเจอกับเบลเช่นเคยนะคะ กับการอ่านหนังสือธรรมะในแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงค่ะ และในคลิปนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวจากหนังสือจุไรท่องเที่ยวดวงดาวต่างๆนะคะ ซึ่งเมื่อในคลิปที่แล้วนะคะ เบลก็ได้อ่านเรื่องของจุไรท่องเที่ยวดวงอาทิตย์ตอนที่2ไปค่ะ เด็กหญิงจุไร5ขวบนะคะ ก็ได้ปฏิบัตินะคะ ตามที่คุณแม่บอกทุกอย่างจนกระทั่งสามารถที่ใช้อธิสมณกายนี่นะคะ ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระองค์ก็ทรงเมตตาพาจุไรและแม่เนี่ยไปที่ดวงอาทิตย์ค่ะและก็เล่าและอธิบายให้ฟังดำเนินมาจนกระทั่งถึงนะคะณวันหนึ่งโลกเนี่ยแตกสลายไปเพราะว่าด้วยอาศัยความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่เกิดขึ้นมาถึง7ดวงค่ะหลังจากนั้นทุกอย่างก็มืดไปนะคะหลังจากนั้นนะหลวงพ่อท่านก็เล่าต่อมาว่าก็ได้มีพรหมนะคะที่หมดบุญบารมีวาสนาแล้วเนี่ยจุตินะคะลงมาเกิดบนโลกมนุษย์และที่สำคัญนั้นในสมัยนั้นนะคะก็คือด้วยที่พรหมทั้งหลายเหล่านั้นก็ยังมีบุญบารมีอยู่ค่ะก็จะมีแสงออกจากกายนะคะก็คือสว่างเดินไปไหนก็เหมือนกับเรียกง่ายเหมือนแสงนีออนนะคะเนาะเดินสว่างไปทั่วทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ยังไม่มีเพศยังไม่ได้มีอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะท่านก็ได้อาศัยกินง้วนดินค่ะง้วนดินก็คือเหมือนกับโลกที่เผาผลาญก็ดินที่ถูกเผานั่นเองก็มีความหอมหลวงพ่อท่านว่าอย่างนั้นนะคะเหล่าพรหมเนี่ยก็เลยกินง้วนดินนะคะกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งนะคะง้วนดินเนี่ยใกล้จะหมดไปค่ะและน้ำหนักตัวนะคะของพรหมทั้งหลายก็เริ่มมีมากขึ้นหลังจากนั้นนะคะก็ได้เริ่มมีพืชพันธุ์ธัญญาหารค่ะเกิดขึ้นนะคะมีเมล็ดข้าวด้วยนะเวลาที่จะกินข้าวเนี่ยค่ะก็คือไม่ต้องมาเสียเวลาหุงต้มค่ะนึกอยากจะกินก็กินได้เลยค่ะและหลังจากนั้นนะคะก็เกิดมีเพศหญิงเพศชายค่ะและด้วยความที่มีเพศขึ้นมาค่ะก็อยากจะมีผัวมีเมียหรือมีครอบครัวขึ้นมาค่ะหลังจากที่เกิดความอยากแบบนั้นแล้วเนี่ยแสงสว่างในกายก็ดับลงไปค่ะและเมื่อแสงจากตัวดับหายไปโลกก็ดับไปด้วยค่ะและอยู่มานะคะก็มีแสงสว่างจากพระอาทิตย์เกิดขึ้นพวกพรหมก็ดีใจค่ะว่ามีแสงสว่างจากพระอาทิตย์เกิดขึ้นแต่เกิดขึ้นมาไม่นานค่ะแสงนั้นก็ดับหายไปพวกพรหมก็ตกใจอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่กลับมีแสงจันทร์นวลอ่อนๆกลับขึ้นมาแทนทำให้เราพรหมนั้นดีใจกันมากและในสมัยก่อนนะคะเขาเรียกพระจันทร์ว่าฉันทะแปลว่าพอใจหรือดีใจแต่ต่อมาเนี่ยแปลงเป็นจันทละนั่นเองค่ะเรื่องราวนะคะก็ได้ดำเนินมาถึงตอนนั้นและในคลิปนี้นะคะเบลก็นำเอาเรื่องราวของจุไรท่องเที่ยวดวงจันทร์มาอ่านให้กับทุกๆท่านได้ฟังกันค่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นก็ขอเชิญทุกๆท่านติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ตอนจุไรท่องเที่ยวดวงจันทร์ โดยสท.มาคุยกันถึงเรื่องจุไรเด็กอายุ 5 ปีไปเที่ยวดวงจันทร์ ตอนนี้จะไม่ขอพูดถึงว่าไปกับใคร เอาไปคนเดียวก็แล้วกัน เรื่องจะได้ไม่ยุ่ง เมื่อจุไรกลับจากโรงเรียนมาถึงบ้าน กลับมารดาแล้ว อันดับแรกรับประทานอาหารเย็นเสร็จ ก็ไปช่วยพรวนดิน รดน้ำต้นไม้ ต้นผักที่ปลูกไว้ถึงแม้จะเป็นเด็กเล็กก็มีความกตัญญูรู้คุณ รู้จักความเป็นอยู่ของตนว่า ตนไม่ใช่ลูกหลานของคนร่ำรวย แม้แต่คนข้างบ้านเขารวย เขายังทำมาหากิน เขายังไม่หยุด ฉะนั้นบ้านของจุไลจนกว่าเขา พ่อกับแม่มีความลำบากในการประกอบอาชีพ ต้องส่งให้ลูกเรียน ถึงแม้แต่ลูกตัวเล็กๆ ก็รู้สึกมีความรับผิดชอบ พยายามรดน้ำต้นไม้ตามที่จะทำได้รดผักรดหญ้า พรวนดินตามกำลัง หลังจากนั้นเสร็จก็กลับมาหาคุณแม่ ทำการบ้าน เมื่อทำการบ้านเสร็จก็บูชาพระ จิตก็มีความรู้สึกว่าคุณแม่บอกว่า นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาให้จุไรช่วยตัวเอง ถ้าอยากจะไปเที่ยวที่ไหน ให้ปฏิบัติตามที่เคยสั่งไว้ ถ้าขืนให้แม่แนะนำอยู่เสมอ จุไรก็ไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้ ถ้าอะไรเกินวิสัยก็ขอให้บอกแม่ แม่จะช่วย เธอก็พยายามช่วยตัวเอง ทำการบ้านเสร็จ บูชาพระเสร็จ ตอนนี้มันเหนื่อยจากกลางวันมาก เพราะการเรียนหนังสือ แล้วก็ทำการงานก็นอน นอนก็เริ่มภาวนาว่าพุทโธ แล้วต่อไปพอพุทโธสบายใจ จิตใจนึกถึงพระพุทธรูป เมื่อเห็นพระพุทธรูปก็นึกถึงพระพุทธเจ้า ก็ปรากฏว่าจิตมีความรู้สึกทางใจว่า พระพุทธเจ้าลอยอยู่ใกล้ๆ หลังจากนั้นไปจุไลก็กราบทูลพระพุทธเจ้า คิดด้วยจิตว่า วันนี้อยากจะไปเที่ยวชมดวงจันทร์ ก็เห็นพระพุทธเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์ อย่าลืมนะ ลูกหลานที่รัก พระพุทธเจ้าที่เห็นอาจจะเป็นพุทธนิมิต ถ้าใครเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าองค์เดียวจะไปช่วยคนทุกคนได้อย่างไร เป็นอุปทาน พระพุทธเจ้านิพพานไปแล้ว ลูกรักทุกคนก็จงจดจำคำนี้ไว้ว่า องค์สมเด็จพระจอมไตรเมื่อวันจะนิพพาน พระอานนท์มีความเสียใจว่า ท่านเองเป็นแค่พระโสดาบัน ยังไม่เป็นพระอรหันต์ ถ้าพระพุทธเจ้านิพพานเวลานี้ ต่อไปก็ไม่มีครูสอน องค์สมเด็จพระชินสีห์จึงได้ตรัสว่า อานันทะดูก่อน อานนท์ เมื่อตถาคตนิพพานไปแล้ว พระธรรมวินัยที่ตรัสไว้จะเป็นครูสอนเธอ โดยเฉพาะความจริง คำว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่ร่างกาย ร่างกายเป็นแต่เพียงเรือนร่างที่อาศัยเท่านั้น พระพุทธเจ้าคือกายทิพย์ หรือที่เรียกว่าอาทิสมณกาย เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน อาทิสมณกายที่มีความสะอาด ตัดกิเลสได้ผ่องใส เป็นกายทิพย์ ความเป็นทิพย์ลูกหลานทุกคนไม่มีการสลายตัว การจะเห็นพระพุทธเจ้าถือว่าเห็นความดีของท่าน ถ้าถามว่าทำไมเห็นตัว ก็ต้องขอตอบว่า ในสมัยที่พระพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่เวลานั้น ถ้าใครนึกถึงองค์สมเด็จพระบรมครู หรือว่าตั้งใจปฏิบัติความดีเพื่อมรรคผล องค์สมเด็จพระทศพลอยู่ไกลแสนไกล ก็เปล่งฉัพพรรณรังสี คือรัศมีของพระองค์ให้ไปถึงหน้าคนนั้น ก็ปรากฏเป็นพระรูปพระโฉมของพระองค์ นั่งข้างหน้า แล้วก็เทศสอนเหมือนกับพระองค์นั่งอยู่ที่นั่นเอง ก็รวมความว่าคนนั้นก็ฟังเทศจากพระองค์เองก็แล้วกัน อันนี้เหมือนกับลูกหลานทุกคนที่กำลังฟังอยู่เห็นภาพพระพุทธเจ้าของจุไร ก็ถือว่าเห็นฉัพพรรณรังสี ก็เหมือนเห็นพระองค์นั่นเอง จะพูดอะไรกันก็ได้ จะสอนอะไรก็ได้ จะนำใครไปไหนก็ได้ เหมือนพระองค์นำไปเอง ฉะนั้นแม่จึงได้สอนจุไรว่า ถ้าเห็นภาพให้นึกว่านั่นคือพระพุทธเจ้าตรงไม่มีอะไรผิด นี่คำว่าพระพุทธเจ้าจริงๆไม่ใช่เนื้อไม่ใช่หนัง ถ้าเป็นเนื้อเป็นหนัง พระพุทธเจ้าคลอดจากครรภ์มารดา ก็ต้องเป็นพระพุทธเจ้าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา นี่ความเป็นพระพุทธเจ้าของพระองค์ ต่อเมื่อบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็รวมความว่าคำว่าพระพุทธเจ้าคือความดีที่พระองค์ทรงบรรลุแล้ว ถ้าพวกเราเข้าถึงความดีของพระองค์เมื่อไร พระพุทธเจ้าก็อยู่กับเราเมื่อนั้น จะเห็นภาพได้ทันที รวมความว่าจุไรเมื่อเห็นภาพพระพุทธเจ้าก็กราบทูลให้ทราบว่า ต้องการจะชมโลกพระจันทร์ ภาพพระพุทธเจ้าก็นำจุไรไปยืนห่างโลกพระจันทร์ แล้วก็ทรงชี้ให้ดูว่าโลกพระจันทร์ห่างจากโลกมนุษย์มาก แต่ว่าจุไรเคยไปจุฬามณี การไปจุฬามณีไปแป๊บเดียวก็ถึง มันไกลกว่าจากโลกพระจันทร์หลายแสนเท่า เมื่อเข้าไปถึงโลกพระจันทร์จริงๆ ตอนที่อยู่ห่างเห็นพระจันทร์สว่างจ้า มีแสงออกจากโลกพระจันทร์ เป็นแสงสว่าง แต่เข้าไปใกล้จริงๆ พระจันทร์ไม่มีแสง พระจันทร์กลายเป็นหินกลายเป็นดิน แต่เป็นหินมากกว่าดิน พระจันทร์ไม่มีแสงสว่าง ไม่เกลี้ยงเกลาอย่างที่เห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เด็กๆสมัยโบราณท่านผู้ใหญ่มักจะบอกว่าภาพเงาที่ปรากฏบนพระจันทร์ที่เรามองเห็นพระจันทร์เต็มดวงเวลากลางเดือน จะมีเงาเงาหนึ่ง ปะอยู่ที่พระจันทร์เล็กน้อย ผู้ใหญ่บอกว่านั่นกระต่ายที่นั่งชมจันทร์ ฉะนั้นจุไรเป็นเด็กฟังที่ชาวบ้านเล่าให้ฟัง ที่ว่ากระต่ายนั่งชมจันทร์ เวลาพระจันทร์วันเพ็ญเธอก็อยากจะมองเห็นกระต่าย มองไปมองมาก็ไม่เห็นกระต่ายสักตัว โลกพระจันทร์เต็มไปด้วยความเงียบสงัด ไปถึงโลกพระจันทร์จริงๆ ความสว่างขาวนวลสวยสดงดงามก็ไม่มี หน้าพระจันทร์เท่าที่เห็นไม่ใช่นวล เต็มไปด้วยความขรุขระ เป็นหลุมเป็นบ่อบ้าง เป็นหินเป็นทรายบ้าง มองดูแล้ว โลกพระจันทร์เหมือนกับหน้าคนที่เป็นสิว หรือเป็นฝีดาษไม่เรียบร้อย ตามที่เห็นเธอก็แปลกใจ นึกถึงพระพุทธเจ้า ภาพพระองค์ก็ปรากฏ อย่าลืมว่านี่นิทาน และภาพที่ปรากฏก็เป็นพุทธนิมิต จะบอกว่าพระพุทธเจ้ามาเองก็ได้ ตามใจชอบไม่ได้ขัดคอใคร หรือใครผู้ฟังที่เป็นมิจฉาทิฐิไม่เห็นชอบด้วย คำว่ามิจฉาทิฐิคือเห็นไม่เหมือนกัน จะหาว่าเป็นภาพหลอนก็ตามใจ อย่าลืมว่านี่คือนิทาน เธอก็ถามองค์สมเด็จพระพิชิตมารว่า โลกพระจันทร์ทำไมเป็นอย่างนี้ เวลาที่มองจากมนุษยโลก เห็นพระจันทร์มีแสงสว่างขาวนวล แล้วก็มีภาพกระต่ายชมจันทร์ มาถึงจริงๆก็ไม่มีกระต่าย และพระจันทร์ก็ไม่สวยตามนั้น สมเด็จพระภัควันก็ตรัสว่า พระจันทร์ไม่ได้มีแสงสว่างตามที่เห็น แต่ที่เห็นพระจันทร์มีแสงสว่างนวลปรากฏ ก็เพราะว่าพระจันทร์ต้องแสงพระอาทิตย์ พระอาทิตย์สาดถึงแสงสะท้อนที่แสงพระอาทิตย์สาดถึง กลายเป็นแสงนวลออกจากพระจันทร์เหมือนกับกระจก ถ้าตั้งอยู่เฉยๆ ก็ไม่มีแสงสว่าง ถ้าเราเอาไฟฉายฉายเข้าไปหากระจกหรือตั้งกระจก หันเข้าหาแสงอาทิตย์ แสงสะท้อนจะสว่างออกมาก คือดูกระจกจริงๆ จะไม่มีแสงสว่าง แต่อาศัยแสงสะท้อนจากความสว่างของดวงอาทิตย์หรือไฟฉาย ทำให้กระจกเป็นประกายขึ้นสว่างมาก ข้อนี้ฉันใด พระจันทร์จริงๆ ก็ไม่มีแสง จุไลฟังพระพุทธเจ้าตรัสก็ทึ่งและเห็นความเป็นจริง แล้วเธอก็ถามว่า ในเมื่อพระจันทร์มีสภาพอย่างนี้แล้ว พระจันทร์ก็ไม่ใช่ดวงเล็กๆ เป็นโลกใหญ่ เธอไม่ทราบว่าพระจันทร์กับโลกมนุษย์ใครจะใหญ่กว่ากัน สมเด็จพระภัควันก็ตรัสว่า โลกพระจันทร์เล็กกว่าโลกมนุษย์มาก แล้วเธอก็ถามว่า โลกพระจันทร์จะมีคนอยู่ไหม สมเด็จพระจอมไตรก็ตรัสว่า คนก็ดี สัตว์ก็ดี อยู่ไม่ได้ แม้แต่ต้นไม้ก็ไม่มีในโลกพระจันทร์ แล้วเธอก็ถามว่า โลกพระจันทร์มีทะเลไหม มีแม่น้ำไหม องค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสว่า ในขณะที่เรายืนอยู่นี่ไม่มี แต่ความชุ่มชื้นในโลกพระจันทร์ย่อมมี ถ้าไม่มี หินแร่ต่างๆ จะเกาะกลุ่มตัวกันไม่ได้ ถ้าขาดความชุ่มชื้น อย่างโลกพระอาทิตย์จะเต็มไปด้วยแสงไฟ ความร้อน แต่ความร้อนก็สามารถทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง หลอมตัวเข้าเกาะกันได้คล้ายกับเป็นน้ำ พระจันทร์ก็เช่นเดียวกัน มีความชุ่มชื้นอยู่บ้าง ถ้าจะมีน้ำขังเจิ่งเหมือนโลกมนุษย์ก็ต้องดูกันก่อน ถ้าบอกก็บอกได้ แต่เพื่อคลายการสงสัยต้องดูกันก่อน เดินไปดูกัน ก็ปรากฏว่าภาพพระเดินหน้าจุไรเดินตามหลัง เธอเดินไปก็มีความสงสัยบางจุดก็เป็นหลุมเป็นบ่อ บางจุดก็ราบเรียบ ผิวพื้นดินหรือแร่หินก็ไม่เหมือนกัน บางจุดก็เป็นผิวสีเทา บางจุดก็เป็นผิวสีเหลือง บางจุดก็เป็นผิวสีขาว บางจุดดินเป็นประกายคล้ายกับแก้ว คล้ายกับเพชรเหมือนกับเพชร เธอจึงถามพระพุทธเจ้าว่า ทำไมโลกพระจันทร์จึงเป็นอย่างนี้ ท่านก็บอกว่าเป็นธรรมดาของโลกแร่ธาตุต่างๆย่อมมี เมื่อเดินไปทีแรกขอบรรดาลูกรักทั้งหลาย ฟังแล้วเข้าใจว่าไปถึงจุดแรกไปตอนกลางของพระจันทร์ เหมือนกับประเทศไทยเราอยู่ภาคกลาง หันหน้าเข้าหาพระจันทร์ ทางซ้ายเป็นภาคเหนือ ทางขวาเป็นภาคใต้ และพระก็นำจุไรเดินไปทางภาคใต้ พอไปหน่อยหนึ่งก็พบสีดินเป็นสีทอง ปรากฏว่าทองอยู่ผิวดิน ส่วนใดที่ไม่มีฝุ่นมัว ส่วนนั้นเห็นทองชัด เอามือจับหยิบขึ้นมาก็รู้สึกว่าเป็นทองคำธรรมชาติ เป็นเม็ดทรายเกลื่อนกลาดบริเวณกว้างมาก ต่อมาก็ใช้อารมณ์ใจที่เป็นทิพย์ เวลาที่ไปมีแต่กายทิพย์นะ อยากจะทราบว่าทองคำที่เห็นนี่ มันจะมีอยู่แต่ผิวดินหรือว่าลึกเข้าไปก็มี ดูแล้วจะเห็นว่าลึกเข้าไปเป็นประโยชน์ เป็นทองคำบริสุทธิ์แท้ บางจุดที่อยู่เหนือผิวดินเป็นเม็ดทราย เม็ดเล็กๆ คล้ายทราย แต่เหลืองอร่ามเป็นบริเวณกว้างมาก ลึกลงไปหน่อยก็เริ่มจากก้อนเล็กๆ ลึกลงไปมากรู้สึกว่าเป็นก้อนใหญ่ ก้อนขนาดใหญ่ก้อนหนึ่ง ใหญ่หลายสิบหรือหลายร้อยกิโล เธอก็มีความแปลกใจตรัสถามองค์สมเด็จพระจอมไตรว่า พันเตภควา ข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ แผ่นดินหรือหินที่เห็นเหลืองๆนี่เป็นทองคำใช่ไหมเจ้าคะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ใช่เป็นทองคำธรรมชาติ เธอก็ถามว่า เวลานี้ฝรั่งเข้ามาเที่ยวโลกพระจันทร์กัน ฝรั่งเขาพบทองคำธรรมชาติไหม พระองค์ก็ทรงยิ้ม แล้วบอกว่าฝรั่งก่อนที่เขาจะมาที่นี่ เขารู้ทุกอย่างแล้ว ว่าที่ผิวของโลกพระจันทร์มีอะไรบ้าง ฝรั่งเขารู้หมด เขารู้เกือบครบ แต่สิ่งที่ไม่รู้ยังมีอยู่ แต่ต่อไปเขาก็จะรู้หมด เพราะเขามีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ดี ก็ใช้ความสามารถดีมาถึงโลกพระจันทร์ได้ แล้วก็เวลานี้แร่ธาตุที่มีประโยชน์เขาก็เอาไปใช้กันเยอะแล้ว เธอก็ถามว่าทองคำมีมากๆอย่างนี้เขาจะขนไปไหน ท่านก็ตอบว่าเป็นของธรรมดา ทองคำนี่มีคุณค่าสำหรับคนเวลานี้ โลกถือทองคำเป็นสำคัญ การจับจ่ายใช้สอยเงินทองต่างๆ ขึ้นกับทองคำ ธนบัตรที่พิมพ์ขึ้นมาต้องใช้ทองคำรับรอง จะแลกหาสิ่งของระหว่างต่างประเทศ ถือทองคำเป็นสำคัญ ฉะนั้นเรื่องทองคำที่ฝรั่งพบ จะเป็นฝรั่งอเมริกาก็ตาม ฝรั่งรัสเซียก็ตาม เขานำไปเยอะแล้ว เขาก็นำไปมาก เดินต่อไปอีกบริเวณกว้างมากทองคำเธอก็ถามว่าทองคำในโลกพระจันทร์กับทองคำที่มีในโลกมนุษย์ที่ไหนจะมีมากกว่ากัน องค์สมเด็จพระภควันก็ทรงตอบว่าที่โลกมนุษย์มีทองคำไม่น้อยถ้าคนไม่รบกวนไม่ขุดเอาไปใช้สอยทองคำก็มีไม่น้อยกว่าโลกพระจันทร์แต่เวลานี้คนขุดกันมานานแสนนานทองคำก็ร่อยหลอลงไปแต่สิ่งที่ธรรมชาติสร้างลูกรักท่านว่าอย่างนั้นนะจะให้หมดเลยทีเดียวไม่ได้มันก็ก่อตัวขึ้นใหม่แต่ว่าการก่อตัวช้ากว่าการถูกทำลาย ฉะนั้นทองคำในโลกมนุษย์สมัยก่อนมีมากเวลานี้จุไลลูกรักเธอเห็นว่าตามพื้นผิวแผ่นดินเต็มไปด้วยเม็ดทรายเต็มไปด้วยทองคำโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุไรเป็นคนไทยถ้าถอยหลังจากนี้ไปอีกประมาณสักไม่ถึงพันปีหรือประมาณพันปีเป็นต้นมาระยะนั้นประเทศไทยก็มีทองคำบนพื้นผิวดินเหมือนกันเพราะเวลานั้นคนยังมีบุญญาธิการมากความดีมีมากกว่าความชั่วการข่มเหงคะเนงร้ายในข้อปาณาติบาตก็มีน้อยการยื้อแย่งคดโกงทรัพย์สินในข้ออทินนาทานก็มีน้อยการแย่งคนรักซึ่งกันและกันมีเหมือนกันแต่ก็มีน้อยการพูดปดพูดวาจาหยาบยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกันพูดวาจาไร้ประโยชน์ก็มีน้อยการดื่มสุราเมรัยก็มีน้อยจิตคิดประทุษร้ายกันก็มีน้อยจิตคิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของผู้อื่นก็มีน้อยแล้วส่วนใหญ่ของคนก็มีความเห็นถูกตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคือเชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อพระธรรมเชื่อพระอริยสงฆ์ปฏิบัติความดีกันมากคนชั่วก็มีคนดีก็มากแต่คนดีมากกว่าคนชั่วคนที่กำลังใจสูงมีมากกว่าคนที่มีกำลังใจต่ำคนที่มีจิตเป็นบุญมากกว่าคนที่มีจิตเป็นบาป ฉะนั้นทรัพย์สินในโลกจึงลอยอยู่เหนือแผ่นดินใกล้ๆผิวดินถอยหลังไปไม่มากนักแค่สมัยท่านจามเทวีเวลานั้นก็ปรากฏว่าตามประวัติศาสตร์ของท่านแค่ฝนตกชะลงมาทำให้ฝุ่นสลายตัวก็พบทองคำแล้วการหาทองคำของคนสมัยนั้นหาไม่ยากเพียงแค่เอามือไปคุ้ยเอาช้อนทัพพีไปตักก็ได้ทองคำ ฉะนั้นตามพระเจดีย์ต่างๆก็ดีมีทองคำหุ้มการสร้างพระพุทธรูปก็สร้างด้วยทองคำวัตถุสิ่งของต่างๆที่ใช้กันก็เป็นทองคำมาก รวมความว่าโลกมนุษย์มีทองคำไม่น้อยแต่ว่าขุดกันมากเกินไป เวลานี้คนจิตใจเป็นบาปมากกว่าเป็นบุญฉะนั้นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคนจึงฝังลึกลงไปเพื่อหนีคนชั่วแต่ก็ไม่ได้หนีสุดถ้าความดีมีอยู่บ้างก็สามารถจะได้สิ่งทั้งหลายที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ก็รวมความว่าโลกมนุษย์ก็ยังไม่สิ้นทองคำเธอมองไปมองมาเธอก็ยิ้มคิดว่า นี่ฝรั่งเข้ามาได้ ต่อไปฝรั่งก็รวยมาก ถ้าคนไทยมาได้ คนไทยก็จะรวยมากเหมือนกัน แต่คนไทยเรายังไม่มีความสามารถด้านสร้างยวดยานพาหนะก็ไม่เป็นไร แล้วก็เดินตามพระพุทธเจ้าท่านไป อย่าลืมว่านี่นิทานนะ นิทานจะจริงทุกอย่างไปไม่ได้ แต่ให้ถือว่าสิ่งทั้งหลายถ้าไม่เกินวิสัยที่พึงทำได้ก็ลองทำดู เดินต่อไปอีกหน่อยหนึ่ง ก็หลายสิบโยชน์นับเป็นร้อยโยชน์ เห็นความชุ่มชื้นความผ่องใสของโลกพระจันทร์นับเป็นร้อยโยชน์ เห็นความชุ่มชื้นความผ่องใสของโลกพระจันทร์ แต่ตอนนี้มีความขาวนวลบางจุดก็ขาวจัด ขาวปราบเข้าตาเป็นแสงสะท้อน มองไปมองมาทีแรกคิดว่าเงิน ตอนแรกเธอคิดว่าเงิน เห็นมันขาวๆ พอหยิบเข้าแต่สิ่งนั้นแข็งกว่าเงิน จึงได้ถามพระว่าสิ่งนี้อะไรพระเจ้าข้า ท่านบอกว่านั่นทองขาว ทองขาวที่มนุษย์นิยมว่ามีค่ามากกว่าทองคำ เธอก็ถามว่าบริเวณนี้มีไกลมากกว่าไหม ท่านก็บอกว่าไกลมาก บริเวณกว้างมาก เธอก็ถามว่าลึกขนาดไหน ท่านก็บอกว่าใช้ทิพจักขุญาณ เวลานี้ลูกจุไลมาด้วยกายทิพย์ ตาของลูกจุไลก็เป็นทิพย์ จะมองถึงไหนก็มองได้ เธอก็ใช้กำลังเป็นทิพย์ ตาทิพย์มองลึกลงไป มันลึกลงไปเป็นโยชน์โยชน์ มีทองขาวซับซ้อนกันที่อยู่เหนือผิวดิน ก็เป็นทรายเหมือนกับทองคำ แต่ลึกลงไปประมาณ1เมตร รู้สึกว่าจับก้อนเป็นก้อนย่อมย่อม ลึกลงไปมากเท่าไหร่ก็เป็นก้อนใหญ่เท่านั้น รวมความว่าทองคำที่มีแสงสีเหลือง ก็มีในโลกพระจันทร์ ทองขาวที่มีค่ากว่าทองคำก็มีในโลกพระจันทร์ เธอก็หันไปถามองค์สมเด็จพระทรงธรรมว่า ทองขาวนี่ฝรั่งเขาพบแล้วหรือยัง ท่านก็บอกว่าสิ่งที่ฝรั่งไม่พบไม่มี เวลานี้มันอยู่ผิวโลก ฝรั่งเขาพบแล้ว ก็ใช้เครื่องมือทุ่นแรงใสเอาผิวๆไปใช้มากแล้วเธอก็คิดในใจว่าฝรั่งเขามีบุญจริงๆนะ เขาสามารถใช้ยวดยานพาหนะไปถึงได้ เขาเอาจริงเอาจัง ถ้าคนไทยเรามีวิริยะอุตสาหะอย่างนี้อย่างฝรั่งก็จะสามารถกอบโกยความร่ำรวยได้จากโลกพระจันทร์เหมือนกัน แต่ก็ไม่ทราบว่าเวลาที่คนไทยเราเรียนวิทยาศาสตร์กับฝรั่งไปมาก ใครเขาสามารถมาเที่ยวโลกพระจันทร์นำวัตถุไปได้บ้าง เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็รวมความว่าอาจจะเชื่อความสามารถของคนไทยว่าบางท่านหรือบางกลุ่มที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ ท่านจะย่องย่องไปโลกพระจันทร์นำทองขาวมาบ้าง มาเป็นประโยชน์กับประเทศชาติของเราก็รู้ไม่ได้ เรื่องความสามารถของคนที่ประมาทกันไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุไรเอง เธอไม่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เธอก็เดาไม่ออก แต่ไม่ประมาทในบุคคลทั้งหลาย หลังจากนั้นไปองค์สมเด็จพระจอมไตรก็พาเธอเดินต่อไป ต่อไปนี้ให้พบแหล่งบริเวณของแร่เงิน มีบริเวณกว้างมากเหมือนกัน แล้วก็แร่ทองแดง แร่ตะกั่วก็มาก พอต่อไปเมื่อเดินไปอ้อมไปทางใต้ ปรากฏว่าโลกพระจันทร์นี่กลมเหมือนกันไม่ใช่แบน แล้วการเดินไปก็รู้สึกว่าแบนเพราะมันใหญ่ การเดินไปด้วยกายทิพย์จะเปรียบเทียบกับกายเนื้อของฝรั่งไม่ได้ เพราะฝรั่งเอาเนื้อไป ด้วยเนื้อมีความหนัก แต่ความดึงดูดของโลกพระจันทร์มีน้อยฝรั่งจึงรู้สึกว่าการดึงของโลกพระจันทร์เบาไป แต่กายทิพย์ไปที่ไหนก็มีการคล่องตัว เมื่อไม่ต้องอาศัยพื้นดินเท่าไรนัก ลอยไปก็ได้เดินไปก็ได้ตามชอบใจ ต่อไปเจอแหล่งสำคัญที่มีค่าสูงสุดในโลกพระจันทร์จุดหนึ่ง นั่นคือแหล่งแก้ว เห็นเป็นดินแพรวๆเป็นระยับเหมือนเพชร ก้อนแร่เล็กๆที่วางอยู่บนโลกพระจันทร์เหมือนกับเพชรจริงๆ เด็กหญิงจุไลตัวเล็กๆจึงได้ก้มลงกราบองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เธอก็ถามว่าแร่นี้มีคุณค่ามากใสเหมือนแก้ว ท่านก็ตอบว่าใช่ แต่นี่คือแก้ว เธอก็ถามว่าแม่มีแหวนเพชร แต่เพชรถือว่าดีที่สุดในโลกมนุษย์ แต่ก็ไม่สวยเท่านี้ ไม่ใสเท่านี้ ไม่เป็นประกายเท่านี้ สมเด็จพระชินสีห์ก็ทรงตอบว่า ใช่ แก้วอันนี้ถือว่าเป็นเพชร ก็เป็นเพชรที่มีความสำคัญมาก มีค่าสูงกว่า มีความแจ่มใสมากกว่า คือแก้วในโลกมนุษย์ เราสู้ไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพชรที่เขาใช้กัน ก็ไม่มีประกาย เวลาต้องแสงอาทิตย์ หรือต้องแสงไฟก็เป็นประกายเล็กน้อย ส่วนใหญ่ก็มองกันเป็นแก้ว คนใส่แหวนเพชรก็เหมือนใส่ตูดขวด หมายความว่าคล้ายๆกับเอาแก้วตูดขวดไปทำแหวนเพชร มีค่าไม่ต่างกันเท่าไรนัก แต่แพรวๆเมื่อถูกแสงไฟก็เล็กน้อย แต่ว่าแก้วที่พบเวลานี้ยังไม่ต้องแสงอาทิตย์ ก็สามารถสะท้อนแสงออกมาได้ แพรวๆเป็นระยับ เธอก็ถามว่าบริเวณกว้างยาวเท่าไร ท่านก็ตรัสว่านับเป็นโยชน์ไม่ได้หรอกลูก มันต้องนับเป็นร้อยโยชน์พันโยชน์ที่มีความมากเพราะคนไม่กวน เธอก็ถามถึงความลึก ท่านก็ตอบว่าให้ใช้อารมณ์ใจที่เป็นทิพย์ หรือว่าใช้ดวงตาที่เป็นทิพย์มองดู ในที่สุดเธอก็ใช้ความเป็นทิพย์มองดู ปรากฏว่าเพชรพิเศษที่มองเห็นนี่อยู่ลึกมาก และมีปริมาณมาก เธอจึงกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ฝรั่งเขาได้ไปหรือยัง ท่านก็ตอบว่าแร่ที่ฝรั่งได้ไป ครั้งแรกฝรั่งได้แค่ผิวที่เป็นเพชรมีติดไปด้วย แล้วก็ฝรั่งเวลานี้ก็นำไปได้เยอะแล้ว ก็รวมความว่าฝรั่งนี่เขามีบุญ เธอคิดในใจว่าทำอย่างไรคนไทยจึงจะได้บ้าง ถ้าใช้กำลังความเป็นทิพย์ไม่สามารถจะหยิบเอาวัตถุที่มีน้ำหนักไปได้ แต่ถึงกระไรก็ดี เพียงรู้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นบุญตัว ต่อจากนั้นไปองค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสว่า จุไร เวลานี้โลกมนุษย์ดึกมากแล้ว พรุ่งนี้ต้องเรียนหนังสือ ลูกจะต้องกลับ แต่ก่อนจะกลับพ่อก็ขอเตือนว่า ความกตัญญูรู้คุณ การปฏิบัติคุณสนองความดีของผู้มีคุณตามคำแนะนำของท่าน และความเคารพในท่าน อย่าลืม ถ้าไม่ลืมข้อนี้ พ่อจะสามารถนำเที่ยวได้ทุกภพ แล้วข้อที่2 ความเคารพในพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามพระธรรม และพระอริยสงฆ์สอนอย่าลืม ประการที่3 กรรมบท10 1. ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ทรมานสัตว์ 2. ไม่ลักทรัพย์ 3. ไม่ประพฤติผิดในกาม 4. ไม่พูดมุสาวาท 5. ไม่พูดคำหยาบ 6. ไม่พูดส่อเสียดยุยงให้เขาแตกร้าวกัน 7. ไม่พูดจาวาจาเหลวไหล 8. ไม่คิดประทุษร้ายใคร 9. ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติใคร 10. รักษาความดีให้ทรงตัว ถ้าปฏิบัติได้เพียงเท่านี้ลูกรักจะสามารถไปได้ทุกภพทุกสถานที่ เวลานี้ก็หมดเวลาแล้ว เอาละลูกหลานถือว่าหมดคอร์สของโลกพระอาทิตย์และโลกพระจันทร์ ความจริงเรื่องราวมีมากกว่านี้มาก แต่ขอยับยั้งเพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแก่ลูกรักทุกคน สวัสดี ก็ได้จบกันลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของจุไรท่องเที่ยวดวงจันทร์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แค่เบลได้อ่านเนี่ยก็เบลรู้สึกว่ามีความตื่นเต้นนะกับโลกพระจันทร์เนี่ยค่ะ เพราะว่าโลกพระจันทร์เนี่ยนะคะ ตามที่หลวงพ่อเล่าไว้เนี่ยค่ะ เป็นโลกของแร่ธาตุต่างๆ และแร่ธาตุที่สำคัญนะคะ ก็คือแร่ทองคำค่ะ ซึ่งมีเยอะมากมายมหาศาลมากๆ นอกจากแร่ทองคำแล้วนะคะ ก็มีแร่ที่เรียกว่าเป็นประกายระยิบระยับนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าเพชรนั่นเองค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ก็อุดมสมบูรณ์ค่ะ ซึ่งหลวงพ่อก็บอกว่านะคะ ฝรั่งเนี่ยขึ้นไปสำรวจเนี่ยก็เก็บเอาไปเยอะแล้วนะคะ อันนี้จะจริงหรือไม่จริงประการใดก็ให้คิดกันเป็นแบบนิทานแล้วกันนะคะ เพราะว่าที่นั่นอ่ะอุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านิทานนะคะ ก็อยากจะให้เป็นเรื่องจริงนะคะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยนะ คนไทยที่แบบว่าเป็นนักประดิษฐ์นะคะ จะสามารถที่จะประดิษฐ์ยานพาหนะหรือยานอวกาศค่ะ ขึ้นไปสำรวจที่ดวงจันทร์กับเขาบ้างนะคะ แล้วก็จะไปได้เอานะคะ ทรัพยากรตรงนี้เอามาใช้แล้วก็เอามาช่วยบำรุงประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนั้นก็เป็นในเรื่องของอนาคตค่ะ ที่หลวงพ่อท่านได้พูดไว้ตอนนึงนะคะจำได้ไหมว่าในอีก 1,000 ปีข้างหน้านะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะมีแบบนั้นเหมือนกันนะคะ ก็คือเรียกว่ามีทรัพย์ในดินมีสินในน้ำนะก็จะผุดขึ้นมาบนพื้นผิวดิน คนที่มีความชั่วเนี่ยก็จะมีอยู่น้อยเต็มทีค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่คนดีทั้งนั้นเลย แต่นั่นนะคะก็เป็นเรื่องที่หลวงพ่อท่านได้เขียนเอาไว้ในหนังสือค่ะ การที่เราจะมีความสุขได้นะคะ ก็คือการปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของหลวงพ่อที่ท่านพูดไว้ ปฏิบัติตอนนี้แหละค่ะ เราก็จะมีความสุขค่ะ และในวิชาต่างๆ แล้วก็สิ่งที่หลวงพ่อได้ให้เอาไว้เนี่ย เราก็สามารถที่จะทำงานประกอบกิจการงาน แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเอง และทำให้เกิดมีทรัพย์ในดินสินในน้ำขึ้นได้ด้วยตัวเองนะคะ เรียกง่าย ๆว่ามีสัมมาอาชีพชอบนะ ก็จะสามารถเกิดความร่ำรวยตามมาได้นะคะนะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ และในเรื่องต่อไปเบลจะนำเอาเรื่องราวของจุไรท่องเที่ยวดาวอังคารค่ะ มาฝากกับทุกๆท่านเขาก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามและสนุกสนานมากๆนะคะ ว่าที่นั่นจะมีอะไรให้น่าตื่นเต้นอีกนะคะโปรดกดติดตามช่องของ wonderbelle เอาไว้นะคะ เพื่อว่าเวลาที่เบลอัพคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้เป็นคนแรกที่รับชมและรับฟังก่อนใครนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขทั้งกายและใจ แล้วพบกับเบลใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ